สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ สำหรับวันนี้ก็คือปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้าบาทจุดห้าศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบห้าบาทจุดห้าสี่ ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ราคาท้องถิ่น สี่สิบสองบาทจุดห้าสี่ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา สี่สิบเจ็ดบาทจุดหนึ่งสอง ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดสี่สาม ราคาท้องถิ่น สี่สิบสี่บาทจุดหนึ่งสอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบบาทจุดแปดเจ็ด ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทจุดแปดเจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดสี่สาม ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดสี่สาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดสี่เจ็ด ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดสี่เจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบหกบาทจุดห้าหก ปรับลดลงมา ศูนย์จุดศูนย์เก้า ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทจุดห้าหก และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบบาทจุดหกห้า ปรับลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทจุดหกห้า นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้เราก็จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนนั่นเองสำหรับราคายางวันนี้ถือว่าปรับลดลงทุกชนิด